ว่า Data เนี่ยทำได้หลายอย่าง รอบๆตัวเราทุกเรื่องคือ Data หมด
Data เป็นเทรนด์โลกแล้วกันนะตอนนี้เนาะมันเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลาย ๆ ด้าน
Data ค่ะ มันสามารถเอาไปพัฒนาได้หลายมุมมอง
เป็นจุดตัดสินใจหนึ่งนะคะที่ทำให้พี่ต้องเลือกมาเรียนเรื่องนี้นะคะ
หาวิธีทางที่จะเอานำข้อมูลมาใช้ให้มันแบบเกิดประโยชน์สูงสุด
มันสอนในเรื่องของ logic ในการว่าวิธีคิดในการจะหาข้อมูล วิธีคิดในการจะสื่อสาร
ทำข้อมูล Data ให้ครบ loop ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง present นำเสนองานกับผู้บริหารค่ะ
สามารถนำเสนอให้เข้าใจง่าย แล้วก็ผู้บริหารจะเอาไปตัดสินใจต่อด้วยนะคะ
รู้สึกว่าคอร์สเนี่ย practice ในการลงมือทำ dashboard จริง ๆ ด้วย แล้วก็เห็นความตั้งใจของทั้งอาจารย์ แล้วก็ผู้ช่วยสอนที่ช่วยทำให้เราแบบว่าได้ลงมือทำได้จริง ๆ ค่ะ
คลาสถูกดีไซน์ออกมาเนี่ยสำหรับคนที่ทำงานกับแค่ Excel กับ PowerPoint อย่างเดียวก็สามารถเรียนได้
ตอนนี้ทุกคนก็ต้องใช้ Data ในการทำงาน เตรียมใจให้พร้อม แล้วก็เตรียมเวลาจบคลาสเนี่ยก็จะทำได้แน่นอนค่ะ
อาจารย์เขาจะปูพื้นฐานในเรื่องของทฤษฎีให้หมดเลยนะครับก็สามารถมาเรียนได้
ทำให้เราได้เปิดโลกเปิดมุมมองใหม่ๆ ในการเรียนรู้มากขึ้นค่ะ
น่าสนใจมากแล้วก็แนะนำให้มาเรียนนะคะ เพราะว่ามันมันดีจริง ๆ ค่ะ
ก็ตอบสนองสำหรับทุกคน ผู้ช่วยสอนก็ดูแลเป็นอย่างดีเลย ซึ่งผมประทับใจนะ
ผู้สอนที่มีความเป็น professional แล้วก็อยู่ใน field ของ Data อยู่แล้ว
อาจารย์ผู้สอนเนี่ยมีประสบการณ์โดยตรงในด้าน Data Analytics Data Science และก็ Data End นะครับ
นักเรียนได้มีโอกาสเข้ามาพบกับอาจารย์ผู้สอนที่แบบเป็น classroom จริง ๆ ครับ